วันนี้ Go With You จะเดินทางไปที่ทะเลชุมพร พักบ้านบังกะโลคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ที่พักริมทะเล แวะทานติ่มซำ ชมวิวสวยๆที่เขาดินสอ ทานอาหารริมทะเลบรรยากาศชิลๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาที่ชุมพรใช่ไหมหมูอิง
ใช่ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปหาของกินกันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะไปกินที่ร้านหอเจี๊ยะ ติ่มซำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านหอเจี๊ยะ ติ่มซำค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูอาหารมีอะไรบ้าง
โดยเราต้องเป็นคนเลือกติ่มซำเองนะว่าจะเอาแบบไหนแล้วก็เอาไปให้เขานึ่งให้ค่ะ โดยติ่มซำจะราคาเข่งละ ยี่สิบ บาท ยกเว้นซีฟู้ดเข่งละ ยี่สิบห้า บาท และของทอดก็ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนเมนูอื่นก็ติ๊กในใบรายการได้เลย มีบะกุเต๋ชากาแฟ ไข่ลวก ติ่มซำที่เราเลือกไว้ก็ทยอยเสิร์ฟแล้ว
คุณพยายาม
ไหนสอบถามค่ะ คนเอามานี่คือหิวเหรอคะ
หิว ไม่หิวก็คงไม่หยิบมา
เอามากี่ถาดคะเอ้ยกี่เข่งคะ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเก่ง
แล้วก็ แล้วก็ของอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
แล้วก็มีของอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
มี
นี่คือคนหิวนะ
ผักนี่เก็บได้ไหมเนี่ย
กินผัก
เชิญมันอัญเชิญมันออกไปก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่เขาดินสอค่ะ เป็นยังไงมั่งอิง
แป๊บนึง
ดูเครียดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เขาดินสอจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาดินสอค่ะ ด้านหลังก็เป็นป้ายไว้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีนกเหยี่ยวเป็นรูปปั้นเนาะ นี่ค่ะเป็นวิวข้างหลังเนาะ เป็นจุดชมวิวนะ แต่ว่าหน้าที่เรามาเนี่ยไม่ใช่หน้าที่มีเหยี่ยวมานะคะ ก็เลยไม่มีฝูงเหยี่ยว
ซึ่งเขานี้ก็เป็นจุดชมวิวของทะเลชุมพรค่ะ ถ้าเกิดมาช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาคมก็จะได้ดูเหยี่ยวที่อพยพมาด้วยนะ โดยเขานี้ก็ได้ชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ได้ชมทะเลทั้งสองด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินธรรมชาติเพื่อขึ้นไปชมวิวอีกด้านหนึ่งของทะเลค่ะ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะ ที่เดินขึ้นมาค่ะ
ซึ่งเมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วก็จะได้ชมวิวทะเลอีกด้านหนึ่งด้วย สวยมาก
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่รีสอร์ทค่ะชื่ออะไรคะอิง
ชื่ออะไรวะนานาบีช
ถูกต้องค่ะนานาบีชอันนี้ก็คือกำลัง
เดี๋ยวพี่พี่ชิดซ้ายหน่อยเถอะ
ขับรถนะคะไปที่รีสอร์ทซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบข้างทางก็เป็นทะเลนะคะก็เป็นทะเลอยู่ นี้ ซึ่งรีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทริมทะเลค่ะเดี๋ยว เราไว้ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ
ซึ่งเราก็สู้ชีวิตมากมาตอนหน้ามรสุมค่ะ ทำให้คลื่นแรงนิดนึง เราก็ได้ทำการเช็คอินเพื่อเข้าที่พัก ซึ่งห้องที่เราจองก็เป็นบังกะโลนะคะ
นี่เราก็จะพานะคะมาดูห้อง พักของเรานะคะที่นานาบีชรีสอร์ทค่ะที่ชุมพรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าห้องของเราเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ นี่คือบังกะโลนะคะห้องศูนย์สี่จ้า ก็ นะคะก็จะมีทางขึ้นขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นนี่ค่ะเก้าอี้นั่งเล่นนะคะหน้าบ้าน แล้วก็ตรงนู้นนะคะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ถ้ามองไปทางนู้นก็จะเป็นทะเลเนาะเป็นทะเลอยู่ตรงนู้นค่ะ เรามาดูที่ห้องพักกันดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นเตียงนอน ตรงนี้เป็น ตู้เย็น กาต้มน้ำเนาะโคมไฟ อืมก็ห้องก็ตกแต่งแบบสไตล์แบบ loft ๆหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้โต๊ะเครื่องแป้งค่ะแล้วก็ทีวี แล้วก็มีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่น เนาะเป็นห้องแอร์นะคะอันนี้ แล้วก็วิวข้างหน้าบ้านก็จะเป็นวิวสวนแล้วก็เห็นสระว่ายน้ำเนาะ เราไปดูกันที่ ข้างหลัง ข้างหลังของเราตรงนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านะคะซึ่งเราเสื้อผ้าไปเก็บแล้วเรียบร้อย นะคะ แล้วก็มีกระจกเนาะกระจกบานใหญ่มาเริ่มเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเราค่ะ ห้องน้ำของเรากว้างมาก กว้างมาก คือนี่กว้างจริง ดู อันนี้ก็เป็นอ่างล้างมือสไตล์ loft เหมือนกันค่ะ เรามาดูค่ะ ก็จะเป็นนี่อ่างอาบน้ำ แล้วก็มีฝักบัวนะ แล้วก็มีน้ำอุ่น แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น เอ่อห้องชักโครกเนาะ ตรงนี้แอบอยู่มุมนี้ นี่พอห้องชักโครกแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะมันก็จะมีประตูอีกประตูหนึ่งเนาะไปด้านหลัง คือนอกจากมีอ่างอาบน้ำแล้ว ยังมีห้องฝักบัวแบบเขาเรียกไงอะ แบบ outdoor หน่อยๆ ก็คือน้องเขาจะเป็นแบบหลังคาโล่งนี้เลย เห็นแบบต้นมะพร้าวมะพร้าวเนาะแบบนี้เลย เป็นแบบเหมือนห้องล้างตัวเนาะสำหรับแบบบางคนอาจจะแบบไปเล่นน้ำทะเลมาแล้วก็แบบมาอาบน้ำตรงนี้นะคะ แทนก็จะเป็นโล่งๆนี้เลย นี่ถ้าเกิดมองไปข้างหลังโหโลกตรงนู้นคือเห็นทะเลนะ อยู่ตรงนู้นค่ะเราจะพาทัวร์รอบๆรีสอร์ทนะคะ ที่เรามาคือนานาบีชค่ะ อันนี้ข้างหลังก็คือห้องพักของเราค่ะ เป็นบังกะโลนะคะ ซึ่งอยู่ติดสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะข้างหลังเรานะคะ ส่วนนี่ค่ะด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นทะเล เห็นทะเลนะคะข้างหลัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านอาหารริมทะเลของนานาบีชรีสอร์ทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างสั่งอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ซึ่งแม่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศริมทะเลนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นทะเลข้างหลังเรา เป็นไงคุณหมู
บรรยากาศดีแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสั่งอาหารเดี๋ยวมาดูเมนูกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้านะคะ เราจะไปทานอาหารเช้ากัน
นี่นะคะก็เป็นเวลาอาหารเช้าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องอาหารของอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้านะคะ มาเยอะแยะมากมายเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
อาหารเช้าก็จะมีแกงใต้ อเมริกันเบรคฟาสต์ ข้าวต้ม ขนมหวาน กาแฟโอวัลติน ที่นี่ น้ำแรงมากดูเลยข้างหลังคือคลื่นแรงมาก
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าหน้าที่พักนะคะ ก็ทะเลก็จะประมาณนี้เลย เรามาในช่วงฤดูมรสุมนะคะ มันก็จะมีคลื่นแรงนิดนึง แต่ก็ยังสามารถเล่นน้ำได้นะ อยากจะบอกว่าทริปชุมพรของเรายังไม่จบนะ ยังมีต่อกันใน part สองนะ รอติดตามกันได้เลย ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อในชุมพร รอติดตามกันด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วย เย้